แล้วจริงๆแล้วชาวราศีกัน อยากจะบอกว่าถ้าคุณลองเปิดใจในเรื่องความรักเพราะบางท่านไม่ยอมเปิดใจเพราะบางท่านมีทุกข์ทุกข์จริงๆนะคะทุกข์จริงๆคุณเปิดใจสำหรับคนคนที่ต้องการเปิดใจนะต้องบอกกันนะ เอ่อคุณอาจจะได้รักที่เข้ามาส่งเสริมก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ นะคะเอ่อเพราะว่าดาว ดาวอย่าลืมว่าดาวพฤหัสย้าย สิบสามพฤษภาได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์ของชาวราศีกันด้วย นะคะยกหลัง อืม ส่วน อ่าเสา มาในรูปแบบแบบไหนมาในรูปแบบขององค์เกณฑ์ด้วยแล้วก็มาในรูปแบบพินทุบาทอ่ะบางทีคุณอาจจะได้เจอคนมีตำหนิก็ได้ชาวโสด นะคะโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะและที่สำคัญคุณก็อาจจะได้รักเข้ามาส่งเสริมด้วยค่ะ นะคะของชาวราศีกันชนคนโสดแต่ในกรณีบางกรณีก็ไม่เอาเลยความรักก็มี นะคะในกรณีก็ไม่เอาเลยความรักก็มี แล้วก็บางท่านก็อาจจะหมายถึงอะไรเสาคือกรรมใช่ไหมเสาคือกรรมด้วยนะ กรรมเก่าบุญทำกรรมแต่งเก่า ก็ได้ นะคะ ต่างถิ่นแดนไกลรักทางไกลรักจากลูกค้าต่างถิ่นแดนไกลต่างๆการต่างประเทศต่างๆรักจาก อะไรต่างๆได้หมดทุกอย่าง โอกาส จุดเปลี่ยนแปลงมา แต่มันเหนื่อยต้องบอกก่อนนะคะมันต้องเริ่มต้นด้วยอุปสรรคขวากหนามอยู่แล้ว เนาะ กว่าจะตัดสินใจชัดเจนมันต้องค่อยๆคิดพินิจพิจารณานะคะในเรื่องของความรักชาวโสด แต่บางท่านก็โชคดีไปเลยได้คนมีตำหนิเข้ามาค่ะ นะคะได้คนทางไกลเข้ามาได้นะคะตรงนี้ โอ้ทำไมไพ่ สักครู่นะคะไพ่มันติด บางท่านแต่งกับงานนะคะ ไม่เอาความรักเลย เพราะอะไรเพราะดาวคู่ไปอยู่ที่งานคุณแต่งกับงาน ถ้าไม่ได้เจอรักในสายงานก็เจอแบบว่า เอ่อแต่งกับงานนะคะบางท่านก็จะแต่งกับงานจริงๆ อันนั้นอีกหนึ่งเรื่องด้วยชีวิตมีแต่งานอย่างเดียวเลยค่ะ นะคะแล้วก็บางท่านบอกก่อนนะอันนี้ อันนี้ บางท่านไม่มีรักแล้วรวยอ่ะ พูดตรงๆ มีรักแล้วเหนื่อย แต่ไม่ได้บอกว่าคุณไม่มีโอกาสไม่มีรักคุณมีโอกาส